สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากร่วมประชุมกรมโยธาธิการและผังเมือง คณะที่ปรึกษาผังเมืองรวมเมืองแม่สอดครั้งที่ 1/2558 แพทย์หญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ลงพื้นที่อำเภอแม่สอดทำการตรวจ DNA คนไทยพลัดถิ่นพื้นที่อำเภอแม่ระมาด ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดจัดกิจกรรมมหกรรมออกกำลังกายรวมพลังสร้างสุขภาพดีวิถีไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดตากจัดการประชุมการใช้ประโยชน์ที่ดิน เขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ และการแก้ไขผังเมืองรวมเมืองแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด นายสมชัยหัตถยาตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุม คณะที่ปรึกษาผังเมืองรวมเมืองแม่สอด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรี ผู้แทนนายกเทศมนตรีตำบลท่าสายลวด ในที่ประชุมได้ร่วมกับกรมโยธาธิการและผังเมือง การประชุมว่าด้วยเรื่องของคณะอนุกรรมการ ด้านการจัดหาที่ดินและบริหารจัดการได้มติในเบื้องต้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2558 ให้ใช้พื้นที่ป่าไม้ถาวร ตามมติคณะรัฐมนตรีป่าแม่สอด ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 14,858 ไร่ รองรับการเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก การแก้ไขข้อกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดิน ในเขตผังเมืองรวมเมืองแม่สอด การแก้ไขข้อกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดิน ประเภทอนุรักษ์ป่าไม้ การรับรองเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก จากการประชุมได้กำหนดให้พื้นที่ทั้งหมด 14,858 ไร่ โดยในระยะแรกเริ่มใช้พื้นที่ 2,638 ไร่ สามารถนำไปใช้รองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจได้ทันทีในเบื้องต้น จะจำเป็นต่อการจัดทำแหล่งผลิตน้ำประปา รองรับการขยายตัวของเมืองจำนวน 500 ไร่ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแม่สอด และในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำประปาในช่วงฤดูแล้ง ดังที่เคยประสบปัญหากันมาก่อนหน้านี้ เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมเตรียมการจัดงานแม่สอดมิดไนท์สงกรานต์ประจำปี 2558 ค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมเตรียมงานนครแม่สอดมิดไนท์สงกรานต์ณห้องประชุมโกเมนชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด โดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้นายประธานเทพสาร นายธเนศโกมลธง รองปลัดเทศบาล นายพิรมทองคุ้ม ผู้อำนวยการกองการศึกษา ว่าที่พันตรีไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล รักษาการผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน นางพัชรีควรโสรส ผู้อำนวยการกองคลัง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมประชุมพร้อมทีม organizer ซึ่งมีกำหนดการจัดงานในวันที่ 13 ถึง 14 เมษายน 2558 ณ ถนนยอดข้าว ถนนตัดใหม่ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ในส่วนของเทศบาลนครแม่สอด เน้นถึงการจัดเวทีหลัก เป็นเวทีร่วมสมัย เวทีวัฒนธรรม 2 แผ่นดิน มีชุดการแสดงพื้นเมืองต่างๆ โดยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวงานนี้ถึงวันละ 5,000 คน ซึ่งเป็นทั้งคนในพื้นที่ต่างอำเภอและต่างจังหวัด และสิ่งที่สำคัญคือความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว เทศบาลนครแม่สอดมีเป้าหมายในการจัดงานครั้งนี้ การแสดงให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของนครแม่สอด และการอยู่ภายใต้ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นสำคัญ
แพทย์หญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์พร้อมทีมงาน ลงพื้นที่ตรวจ DNA พิสูจน์สัญชาติคนไทยพลัดถิ่น พื้นที่อำเภอแม่ระมาดค่ะ
วันที่ 17 มีนาคม 2558 แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ เดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ทั้งนี้เพื่อทำการตรวจ DNA การพิสูจน์สัญชาติชาวไทยพลัดถิ่น ชาวไทยพื้นที่สูงทั้งหมด 274 ราย หลังจากที่เพิ่มชื่อทั้งหมดกว่า 400 ราย โดยมีปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดให้การดูแล และมีราษฎรชาวไทยเชื้อสายปากากยอ หรือคนไทยพื้นที่สูง คนไทยพลัดถิ่น ที่เพิ่มชื่อทางทะเบียนกับอำเภอแม่ระมาดมานานแล้ว โดยจำนวนนี้มีทั้งผู้เฒ่า ผู้สูงอายุ และเด็ก ซึ่งบางรายรอบัตรประชาชนมานานนับ 30 ปี ทำให้ทุกคนต่างรู้สึกยินดีที่ทีมงานของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์เดินทางไปบริการตรวจพิสูจน์สัญชาติครั้งนี้ แพทย์หญิงพรทิพย์กล่าวว่าได้รับการประสานงานกับนายชเวงศักดิ์ใจคำ อดีตนายอำเภอแม่ระมาดให้ลงพื้นที่อำเภอแม่ระมาดในการตรวจสอบ DNA พิสูจน์สัญชาติ ซึ่งที่สำคัญไปจากที่อื่นคือมีเด็กๆจำนวนมาก โดยโครงการนี้เนื่องจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยในการศึกษาของเด็กๆ
ทหารตำรวจฝ่ายปกครองอำเภอพบพระร่วมกับประชาชนในพื้นที่จัดการประชุมแก้ไขปัญหาการบุกรุกใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ค่ะ
วันที่ 17 มีนาคม 2558 พันตำรวจโทวัฒนารอดแสวง ผู้บังคับการร14,003 ผู้บังคับการควบคุมชกร4ร่วมกับหัวหน้าป่าไม้ฝ่ายปกครองอำเภอพบพระ จัดการประชุมเพื่อหามาตรการแก้ไขปัญหาราษฎรเข้าจับจองที่อยู่อาศัยพื้นที่สาธารณประโยชน์ของราษฎรบ้านป่าคาเก่าหมู่ที่ 7 และบ้านห้วยไผ่หมู่ 12 ตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระจังหวัดตากโดยมีผู้ใหญ่บ้านและประชาชนเข้าร่วมประชุมกว่า 10 คน โดยการประชุมว่าด้วยเรื่องการจัดทำไวนิลห้ามดำเนินการใดๆในพื้นที่สาธารณประโยชน์ เว้นการได้รับอนุญาต ปักป้ายที่สาธารณประโยชน์ บ้านห้วยไผ่หมู่ 12 ตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระจังหวัดตาก และในวันที่ 18 มีนาคม 2558 เวลา 8 นาฬิกาจัดกำลังทหารตำรวจตระเวนชายแดน ป่าไม้ฝ่ายปกครองอำเภอพบพระ เข้าตรวจสอบที่ดินสาธารณประโยชน์บ้านห้วยไผ่หมู่ที่ 12 ตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระ เพื่อยึดคืน หรือถอนหมุดปักสิ่งก่อสร้างในที่ดินสาธารณประโยชน์และในครั้งนี้มีแกนนำกลุ่มพิทักษ์สมบัติชุมชนบ้านห้วยไผ่หมู่ 12 ตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระ ยื่นหนังสือการร้องเรียนขอคืนพื้นที่ สนามกลางบ้านห้วยไผ่ต่อเจ้าหน้าที่ทหารด้วย แกนนำกลุ่มพิทักษ์สมบัติชุมชนบ้านห้วยไผ่กล่าวว่า ทางกลุ่มไม่ยอมให้ใครมาบุกรุกเอาพื้นที่สาธารณประโยชน์เป็นสมบัติส่วนตัวโดยเด็ดขาด และวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการแก้ไขโดยด่วน ซึ่งเป็นพื้นที่ประมาณ 40 ไร่ จะได้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อไป
ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด 20 ชุมชน จัดกิจกรรมงานมหกรรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดีวิถีไทยประจำปี 2558 ค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอดจัดกิจกรรมมหกรรมออกกำลังกายรวมพลังสร้างสุขภาพณห้องประชุมเพชรชมพูอาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีนายแพทย์จรัญวิวัฒน์คุณูปการผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดเป็นประธานเปิดกิจกรรมและนายเมธายิ่งยวดประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงานนางบัวไหลบุญส่งรองประธานนำผู้สูงอายุทั้ง 20 ชุมชนเข้าร่วมจัดกิจกรรมครั้งนี้การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั้นมีความสำคัญและความจำเป็นสำหรับประชาชนทุกเพศทุกวัย อีกทั้งการออกกำลังกายเป็นประจำยังเป็นพฤติกรรมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีมีผลต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆและทำให้เกิดความสนุกสนานกับกลุ่มผู้สูงอายุสำหรับการจัดงานมหกรรมออกกำลังกายสุขภาพดีวิถีไทยนี้เป็นการนำภูมิปัญญาผู้สูงอายุในท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายเป็นการอนุรักษ์ประเพณีเก่าแก่ของแต่ละชุมชนด้วยโดยชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดได้ร่วมกับโรงพยาบาลแม่สอดจัดกิจกรรมงานมหกรรมการออกกำลังกายรวมพลังสร้างสุขภาพดีวิถีไทย เป็นการกระตุ้นส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สูงอายุได้มีการออกกำลังกาย การเสริมสร้างสุขภาพให้มีความแข็งแรง ตามความเหมาะสม ตลอดจนเป็นการสร้างความสามัคคีในกลุ่มของผู้สูงอายุ โดยมีชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดทั้ง 20 ชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้อย่างสนุกสนาน
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ช่วงหน้า สวัสดีค่ะ